สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในแมวที่ขึ้นชื่อเรื่องนิสัยอ่อนโยน ขี้อ้อน และติดเจ้าของที่สุดในโลก นั่นก็คือ แมวสายพันธุ์ Ragdoll นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นความน่ารักของแมวพันธุ์นี้ในคลิปต่างประเทศ แมวตัวอ้วนฟู ตากลมสีฟ้าสดใส และยอมให้เจ้าของอุ้มแบบตัวนิ่มๆ เหมือนตุ๊กตาผ้า ซึ่งนั่นก็คือที่มาของชื่อ Ragdoll นั่นเองค่ะ สถิติความเป็นมา แมว Ragdoll ถือกำเนิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1960 โดยผู้เพาะพันธุ์ชื่อแอนเบเกอร์ เธอต้องการสร้างแมวที่มีนิสัยนิ่ง สุภาพ อ่อนโยน และเข้ากับคนทุกเพศทุกวัยได้ง่าย แมวรุ่นบุกเบิกเป็นแมวขนยาว สีสวย และมีนิสัยน่ารักมาก จนเกิดสายพันธุ์ใหม่ที่ทำให้คนทั่วโลกตกหลุมรัก Ragdoll ถูกบันทึกให้เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการจากชีกาและสมาคมแมวระดับโลกหลายแห่ง 4. ลักษณะเด่น จุดเด่นของ Ragdoll นั้นสังเกตได้ง่ายมากค่ะ เพราะพวกเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นชัดเจน 1. ดวงตาสีฟ้า ลักษณะเด่นที่สุดก็คือ ดวงตาสีฟ้าที่สดใสและลึกเหมือนคริสตัล ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็โดดเด่นเป็นพิเศษ 2. ขนยาวฟู นุ่มลื่น ขนของ Ragdoll ยาวปานกลาง นุ่มเบา ไม่พันกันง่าย และแถมยังดูฟูสวยเวลาดูแลดีๆ 3. ลำตัวใหญ่ขนาดจัมโบ้ Ragdoll ถือเป็นหนึ่งในแมวบ้านที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เพศผู้หนัก 6-9 กิโลกรัม เพศเมียหนัก 4-6 กิโลกรัม โตเต็มวัยช้า ใช้เวลาเกือบ 4 ปี 4. สีขนที่มีแบบชัดเจน มักมีลายแบบ point คล้ายแมววิเชียรมาศเช่น Seal Point Blue Point Chocolate Point Lilac Point และยังมีแบบ Bicolor Mitted และ Lynx ให้เลือกอีกหลายแบบค่ะ 5. นิสัยของ Ragdoll นี่คือเหตุผลที่ทำให้ Ragdoll เป็นหนึ่งในแมวที่ถูกยกให้เป็นแมวที่เหมาะกับการเลี้ยงในบ้านที่สุด เพราะพวกเขามีบุคลิกดังนี้ 1. สุภาพ อ่อนโยน Ragdoll ไม่ค่อยข่วนไม่ค่อยกัด และเข้ากับคนง่ายมาก เหมาะกับเด็กเล็ก และครอบครัวทุกแบบ 2. ติดเจ้าของมาก แมวพันธุ์นี้ชอบเดินตาม เหมือนเงาตามติด ไปไหนไปด้วย และชอบนอนข้างเจ้าของ 3. ยอมให้อุ้มง่าย จุดเด่นที่ทำให้แมวพันธุ์นี้ดังที่สุดคือ อุ้มแล้วตัวนิ่มเหมือนตุ๊กตาผ้า ยอมให้จับ ยอมให้กอด แล้วนิ่งมากเวลาถูกอุ้ม 4. ไม่เสียงดัง เสียงร้องเบา และไม่ร้องจู้จี้กวนใจ เหมาะกับคอนโดและบ้านเงียบๆ 5. การเลี้ยงดู ถึงแม้ Ragdoll จะเป็นแมวเลี้ยงง่าย แต่ก็มีสิ่งสำคัญที่ควรรู้ 1. ขนยาวต้องแปรงทุกวัน เพื่อป้องกันขนพันกัน และช่วยลดการอืดท้อง 2. เลี้ยงในบ้านปลอดภัยกว่า เพราะนิสัยที่เชื่องเกินไปทำให้ไม่เหมาะกับการปล่อยนอกบ้าน 3. ต้องควบคุมน้ำหนัก เนื่องจากเป็นแมวตัวใหญ่ อ้วนง่าย ต้องให้เล่นหรือไล่วิ่งเล็กน้อย 4. ตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อเช็คโรคประจำสายพันธุ์ เช่น HCM หรือหัวใจโต 6. ความผูกพันกับมนุษย์ หลายคนบอกว่า Ragdoll เป็นแมวรูปแบบหมา เพราะพวกเขารักเจ้าของ ชอบเล่นแบบเบาๆ เข้าใจอารมณ์คน ชอบนอนกอด ใครที่อยากได้แมวอ้อนๆ นุ่มๆ และนิสัยดีมากๆ Ragdoll คือคำตอบที่ใช่ที่สุดค่ะ 7. สรุป Ragdoll เป็นแมวที่สวย อ่อนโยน ฉลาด และรักเจ้าของสุดๆ เหมาะกับทุกบ้าน โดยเฉพาะคนที่อยากได้แมวขี้อ้อนแบบนุ่มฟู ยิ่งดูแลดี ยิ่งรักเจ้าของมาก และพร้อมจะอยู่ข้างคุณแบบเพื่อนแท้เลยค่ะ